อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ตำบลสำตำบลแคนบ้านสำโรงนะครับ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนโอ้โหครับ ถือว่าสวยสดงดงามมากครับ วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจาก
ก็ได้อยู่นะได้อยู่ แต่ว่า
เจ้าบ้านนะครับทาง
ที่นี่นะ ที่วังนา
ข่าวสนมนิวครับ ท่านก็มาต้อนรับเราครับ มาต้อนรับเราอยู่ฝั่งโน้นครับ เดี๋ยวเราไปดูครับนี่คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมด้านหลังมองเห็นด้านหลังนะพระนั่นนะพระธาตุเจดีย์นะครับผมโอ้โหอันนี้ส่วน
มาเป็นคน ได้
ฝั่งที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อนาคาวังนาคานะครับ จะมี
งวดที่แล้วนะ
นาค ประจำวันเกิดนะครับเจ็ดตนเจ็ดสี
นึกว่าได้เยอะนะตอนนึกว่าได้แบบที่ไหนนะ
นาคเก้า ครับ
ไปผมคอยแจ้งดอก
อืมครับผม
ผมไปใส่ข้อจำเป็น
อืม เดี๋ยวเราไปดู
เอ่อ
เจ้าบ้านครับผม นี่ครับที่
สำหรับผมในตัวผมเองเนี่ย ก็มาช่วยช่วยนะมาช่วยท่านพระอาจารย์เนี่ยสร้างอยู่นะฮะ ที่ไปมาอยู่บ่อยๆมาทีไรจะเห็นผมทุกครั้งเนี่ยเพราะว่าผมมีความผูกพันกับท่านพระอาจารย์นะครับ
ชัดไหม สว่างยัง
แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็ ในส่วนของศรัทธาของผมก็วังในวังหน้าที่นี้นะที่ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็เป็นสายบุญของผมแล้วก็ในปัจจัยของผมร่วมด้วยช่วยกันก็เลยมีความผูกพันมาที่นี่เป็นประจำนะฮะมาที่นี่เป็นประจำก็ขอโชค ได้บ้าง ผิดบ้างเป็นบางงวดแต่งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าได้ ถ้าได้เยอะอยู่ตัวเดียวนะศูนย์ไอ้หกศูนย์ไปศูนย์หกไปกลับเอาในลอตเตอรี่ก็ซื้อเยอะเหมือนกัน <laughs> ซื้อซื้อข้างหน้าข้างหลังไว้แต่ว่าเอิญว่ามันออกตรงๆพอดีศูนย์หกหกศูนย์นะฮะได้มาเจ็ดใบก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราวันนี้ก็เลยช่วงช่วงเช้าเนี่ยก็ เลย คิดว่านำน้ำมาถวาย พระสงฆ์สามเณรที่อยู่ประจำวัดจำนวนสามสิบ สามสิบ สามสิบแก้วนะสามสิบแก้ว แล้วก็ปัจจัยถวายท่านพระสงฆ์สามเณรทุกรูปที่นี่ที่นี่แล้วก็ถวายเรื่องค่าน้ำค่าไฟด้วย ก่อนหน้านั้นก็ถวายท่านที่ไปเดินย่านตราวันวิสาขบูชานะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวก็สามารถที่จะมาเที่ยวเชิงพุทธศาสนาใครอยากจะกราบไหว้ขอพรก็มาที่นี่ได้นะครับมาจนถึงที่นี่เขาเปิดตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนะครับกลางคืนก็จะมีสีสันประมาณนี้ถ้าใคร ไม่ชอบอากาศร้อนๆเนาะอากาศเย็นๆสบายๆในช่วงหกโมงห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มสามทุ่มสามารถที่จะมาได้ช่วงกลางคืนก็จะเปิดไฟแบบนี้ให้นะครับมาแบบเดินสามารถที่จะมาบูชาและกราบไหว้ขอพรท่านได้มีทั้งพญานาคราชมีทั้งท้าวเวสสุวรรณลอดทางลอด ใต้ท้องช้างได้แล้วก็ไปกราบไหว้ที่ เจดีย์นะครับ พระบรมสารีริกธาตุยังมีศาลตายายอีกเคยให้โชคมาหลายท่านหลายคนเหมือนกันนะครับ อืม
แล้ววันนี้จะพาไปขอไหมครับศาลตายาย
นะ วันนี้พาศาลตายายใช่ไหม
คือผมอยากจะให้พี่อ่ะพาผมไปจุดธูปขอโชคสักหน่อยนะที่วัดได้ข่าวว่างวดก่อนถูกศูนย์หกเต็มๆกันก็อยากให้พี่
อืม
นำทางไปจุดธูปเสี่ยงทายดูเผื่อสิบหกพฤษภาคมจะมีโชคอะครับ
อ๋อเอาเอางวดวันที่สิบหกให้ผม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
ให้ผมพาไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อืม เอาเอาเอา
เห็นเห็นเห็นว่าเลขฝันมีแล้วขอขอเลขฝันก่อนได้ไหมเลขที่ชอบแล้ว
เลขที่ชอบ
เขียน
ผมผมเขียนไว้ เขียนไว้ให้อยู่อ่ะให้ผมชูเลยใช่ไหม
เออ โชว์เลยครับผมอ่าเลขชอบให้
อ๋ออ่ะโอเค
เอฟ ซี ก่อนนะเข้าใจ
เลขเลขที่ชอบ ไม่ใช่เลขที่ชอบเป็นอ่าอ่าเอาเลขตัวนี้
เลขที่โชว์อะ
เลขที่โชว์
เลขที่โชว์อ่ะครับผม
เลขที่ชอบ เลขที่โชว์อ่ะตัวนี้ฮะ
เอฟ ซี มองไม่เห็นเลยครับอ่านเลยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ
ไม่เห็นครับไม่ชัดเลย
อันนี้เป็นเป็นเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ชอบส่วนตัว คือสามสองแปดเอาหวยรัฐบาลไทยนะครับสามสองแปดแล้วก็สอง สองแปดศูนย์ สองแปดศูนย์ก็มีตัวย่อยเยอะพอสมควร
ครับ
ในชุดนี้ผมกะว่าจะเอาไป จิ้มลอตจิ้ม ลอตเตอรี่อยู่นะครับ ไปกะเอาบางตัวเนี่ยที่เขียนเยอะบางตัวเนี่ยมันอาจจะจิ้มไม่ได้ อาจจะมีไม่มีโชค อาจจะไป เหลือโชค ในส่วนตัวที่จะออกก็ได้นะเหมือนเหมือนงวดที่แล้วนะ <laughs> หลายตัวเหมือนกัน แต่ก็จิ้มโดนที่ตัวมันออกพอดีมันเหลือนะฮะอันนี้ สองสองตัวนะครับศูนย์สาม สามสี่ สามเก้าแล้วก็สี่เจ็ด สี่ห้า สี่เก้าทำไมมีหลายตัวก็คือมีสามมีสี่ก็เลยจับเป็นสามนี่มีตัวไหนบ้างสี่มีตัวไหนบ้างเท่านั้นเองครับ
นั่นคือสูตรเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็เลยเลขอาจจะเยอะนิดนึงไม่เป็นไร
อืม โอเค เห็นไหมครับ
คือสูตร
ตามนี้นะ
ครับ เอฟซีแคปหน้าจอ
เดี๋ยว คุณพี่สำลีเนี่ยบอกให้ไปขอโชคจาก ศาลตายายด้วยนะครับ
ครับก่อนที่จะไปศาลตายาย
ก่อนที่จะไปศาลตายายเอาเอาเอา
อยากเล่าตรงนี้ว่าจะมีพิธีบวงสรวงยังไงนะว่าจะบวงสรวงถวายท่าน
เลขตัวนี้ก่อน อ๋อ
เดือนละครั้ง ว่าอย่าง
ก็ในความคิดของของผมกับพระอาจารย์นะครับ ท่านพระอาจารย์ ใบบุญก็มีความคิดดำริด้วยกันนะครับ
ครับผม
ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยอยากจะให้สายยานนาคีนาคาที่นับถือสายยานของพญานาคราช ได้มาเปิดโชค เปิดทรัพย์ เปิดดวงของเราเนี่ยเดือนละครั้งหนึ่งนะครับ จะมีประกอบพิธี บวงสรวงทุกเดือน แต่ยังไม่ได้กำหนดวันว่าวันไหนของทุกเดือนนะครับ วันไหนของทุกเดือนอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบของทุกเดือนสิ้นทุกสิ้นเดือนก็ได้ หรือวันที่หนึ่งที่สองก็ได้อันนี้ยังไม่ได้กำหนดที่แน่นอนครับ
ที่กำหนดแน่นอนก็คือวันอะไรนะวัน ที่นี่ที่มีการทำบุญบวงสรวงวันวันที่เท่าไหร่อาจารย์
อ๋อวันยังไม่แน่ใจแล้วว่าวันที่สิบเก้าจะมีบวงสรวงหรือเปล่าคือท่านพระอาจารย์ ทำพิธีฮดสงฆ์ครับฮดสงฆ์อายุ นะคล้ายๆล่ะ
เกิดอายุอาจารย์
แบบพิธีโบราณฮดสงฆ์วันที่ยี่สิบครับพฤษภาคมนี้
โอ้ใกล้จะถึงแล้วฮดสงฆ์
ครับก็จะมีพิธีบวงสรวงวันที่สิบเก้าอาจจะนะยังไม่แน่ใจว่าจะมีพิธีบวงสรวงหรือเปล่าครับ
รอติดตามฮดทรงคืออายุของอาจารย์งวดที่แล้วก็ออกแล้ว
ใช่ใช่งวดที่แล้วออกออกเอ่อผม สามศูนย์ สามศูนย์สามหนึ่งอ่ะจำไหม
สามหนึ่งหรือเปล่าที่
เออสามหนึ่งเนาะ
จำไม่ได้
อายุสามสิบเอ็ดปีแล้วก็อ่ายอดเงินยอดเงินยอดเงินสามตัวสามตัวตรง
ผมว่าลอตเตอรี่จนปลิวหมดไม่
คนที่ถูกนะฮะ ปีปีที่แล้วผมจำไม่ได้ <laughs> ปีปีนี้เนี่ยปีนี้ปีปีที่แล้วใช่ปีที่แล้วใช่ไหม
เข้าไหม ครับผมเข้า
เออปีที่แล้วเนาะเออเข้าสามตัวตรงแล้วก็มาเข้าอายุท่านพอดีนะฮะ มีอะไรอีกไหม
ก็ฝากทุกคนทุกท่านมาร่วมงานได้นะวันที่ยี่สิบกับวันที่สิบเก้านะ
ครับผมก็ วัน ที่ ยี่สิบครับ
สิบเก้ายี่สิบสิบเก้าที่ยี่สิบครับ
สิบเก้ายี่สิบ
เดือนนี้
ครับประมาณนี้
งานใหญ่ก็คือวันที่ยี่สิบเราก็รับเป็นโรงทานด้วย
ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบพฤษภาครับ ก็มารับบุญมารับพร
ใช่
มารับโชค
รับเลยมาช่วยโรงทานก็เตรียม
ด้วย พร้อมๆกันครับที่วัด
บอกพระอาจารย์ได้นะครับ
ป่าธรรม
อาจารย์ก็บอกเลยนะครับได้
วงศา รามนะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เป็นวัดที่สวยงามครับตอนนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำบรรยาบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับผมเราก็อยากให้เห็นบรรยากาศที่แตกต่างจากคลิปอื่นๆนะครับผมเรามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนแล้วกันเนาะครับโอ้โหครับนี่บรรยากาศที่สวยสดหลังจาก
ครับ ก็ ท่านสำลีคนมีน้ำใจนะบอกว่าให้ไป
ครับ หลังจาก ครับแสงไฟครับแสงไฟสลัวก็ตัด ตรงเราที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเขาเป็นวังนาคานะครับก็จะมีนาค อยู่เจ็ดสีตามสีของแต่ละวันนะครับส่วนด้านด้านหลังนู้นเป็น พระธาตุเจดีย์นะครับเป็นพระธาตุเจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับสารีริกธาตุนะครับผม ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ใครที่ เข้ามาดูเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เท่ากับได้บุญนะครับผมเพราะว่าวัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กๆที่กำลังพัฒนานะครับผมเป็นวัดเล็กๆที่กำลังพัฒนาแล้วก็มีโยมอุปถัมภ์ได้มาร่วมสร้างวังนาคาให้กับพี่น้องเราได้มา เที่ยวเชิงพุทธศาสนานะครับผม
เราเราจะเอาโชคจากจากพ่อปู่หรือมาจาก
นี่ครับใครที่ต้องการมาทำบุญก็ตามกำลังทรัพย์ก็มาได้ครับ เปิดทุกวันนะครับจนถึงสามทุ่ม เหมือนที่ ท่านเจ้าภาพได้ บอกไว้เหมือน บอกไว้เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับผมถึงสามทุ่มอืมบรร บรรยากาศยามค่ำคืนสวยไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมครับ
อ่าพอดี ถ้าใครมานะ
นี่ครับ
ถ้าใครมาอยากเสี่ยงโชค
ครับ
วงล้อเขาเรียกวงล้อนำโชค
โอ
อยู่ดีๆขนลุกครับไม่รู้เป็นไร
้นี่ โอ้มีวงล้อนำโชคด้วยครับ
สัญญาณมืดวงล้อหรือเปล่า
อันนี้อันนี้วงล้อวงล้อสามารถที่จะขอโชคได้ถ้าใครมาตั้งจิตอธิษฐาน
อืม ครับ กำลังสงสัยอยู่เมื่อกี้ครับ
เออ อันนี้อันนี้เป็นเป็นวงล้อนำโชคครับ
ครับนี่วงล้อนำโชค
มีที่เดียวแห่งที่เดียวในที่เดียวในประเทศไทยเนาะ
ครับ
ประเทศไทยก็ได้ครับ
ครับ
เออที่เดียวในประเทศไทย
เออ
ใช่ครับ
ก็ได้เออวงล้อนำโชคแบบนี้นะที่มือจะโอืบไว้อยู่
ครับอ ม ครับๆแล้วก็
เราตั้งจิตอธิษฐาน องค์นี้ชื่อว่าพ่อปู่อินทานาคราชนะครับ
อืมอิน
อขอจากพ่อปู่อินทานาคราชลูกหลานมาขอโชคเปิดทรัพย์เปิดโชคขอให้ลูกหลานมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนครับเงินทองไหลมาเทมากิจการรุ่งเรืองว่างั้นนะอ๋อ
อืมครับ
อ่ะขอซะหน่อยอ่ะ
ฮะ
ขอสัก
ให้
จะขอเลยใช่ไหมเนี่ย
ตัวตรงตัว
ครับขอ
กลางคืนไม่เคยขอลองกลางคืนเลย
เอาแล้ว จะขอกลางคืนกลางดึกเลย
ครับ
กลางดึกเลย
ครับ
เอาโอเคนะครับ
ครับผมมา
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุแล้วไม่เคยขอกลางคืนนะครับเพื่อแม่นนะครับผม
เอาละ เราจะขออยู่ตรงนี้นะเอาตรงมือเนาะ
ครับผม
ตรงมือตรงนี้ว่า โอเค
มืดมองไม่เห็นเดี๋ยวอาจารย์บอกมากันนะอาจารย์
เข้าเข้าค่อยๆเข้ามาใกล้ๆก็ได้หรือว่าจะเขียนให้ จะมีเขียน
เดี๋ยวให้อาจารย์บอกเลยครับ
อืมอ๋อ
บอกเลยนะ
ครับผม
อ่ะตัวแรกนะครับขอจากพ่อปู่อินทานาคราชตัวแรก
แตน หนึ่ง หรือ สอง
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 ตัวไหนครับ
อ่ะตัวไหนดี
สอง
หนึ่งนี่ว่าเนาะ
หนึ่ง ครับ
เพราะ
หนึ่ง
ตรงนะ
เอาหนึ่งดีกว่า
ชัดเจน หนึ่ง
หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งไหม
ชัดเจน
หนึ่งชัด
ซื้อ
หนึ่งชัดกว่า
หนึ่งชัด
ซื้อขึ้น
หนึ่ง
กว่า
หนึ่งชัดกว่าแต่
ชัดนะครับ
ส
หนึ่งบางคนเอาสองนะบางมีมี
เขาบอกว่า เหมือนเหมือนจะซื้อขึ้น
มีเสียงมีเสียง
ขึ้นก็ต้องเลขสองอามันจะใช่ครับ
เหมือนจะเหมือนจะขึ้นเหมือนจะสองใช่ไหม อ่าจะหนึ่งก็ได้จะสองก็ได้เดี๋ยวเอาเอาชัดเจนก็คือหนึ่ง
อา สองก็ได้ใช่ครับ ครับ หนึ่งครับ
อืม
หนึ่งโอเค
เอาตัวที่สองครับ
ครับผม
เฮ้ย
อันนี้
เอาถอยหลังถอยหลัง
ขึ้นมัน ขึ้นเหมือนกันครับ วันนี้ไม่ขึ้นเยอะครับ
สาม
สาม
หนึ่งสามนะครับ
หนึ่งสามสองสามก็ได้หนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งสาม
หรือ สอง สาม
หรือสองสามใช่ไหมหนึ่งสามสองสาม
หรือจะ หรือจะเรียงครับหนึ่งสองสาม
เออหรือจะเรียงเอาหนึ่ง
อา
เอาแรงๆหน่อย หนึ่งสามนะครับ
หนึ่งสาม
จากพ่อปู่อินทานาคราช
หนึ่งสามเจ็ดนี่เต็มเต็มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
อืม
ไม่แน่นะนั่นนั่นฮะ
ลุ้น
ใครพูดเมื่อกี้เจ็ดเอาถอยมาอีกแล้ว
หนึ่งสอง สาม
เอา
เลขเรียงเลยครับนี่
เรียงเลย
ยังไง
เรียงครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
หนึ่งสองสามเหรอ
ครับ
โอ้ คิด
ใช่ป่ะ
นี่ครับ
อันนี้สองเหรอเอาหนึ่งไหม
ครับ เอา หนึ่ง อ่า หนึ่งหนึ่งสามใช่ครับ
ผมเอาหนึ่งนะผมเอาหนึ่งนะหนึ่งสามหนึ่ง
ครับผม ก็
หนึ่งสามหนึ่งเนาะ
หนึ่งแปดหนึ่งก็ได้หนึ่ง
หนึ่งสาม ครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามเจ็ดก็ได้
อืม ครับผม
อ่า
โอเค นี่คือ
ใช่ไหม
ใครมาต้องมาขอพร
หรือ
องค์ปู่ใช่ครับ
ขอพร ใครอยากจะได้โชคแบบตัวเลขก็ต้องมาหมุน
พญา นาคราชนะครับ
มาหมุนเอา
อืม มาหมุนเอา
นะ มาหมุนเอา
เราก็เพิ่งสงสัยว่าทำไม
เออ
มีไว้เมื่อกี้
เออบางคนสงสัยว่าเอ๊ะมีมือมาแบบนี้เอออะไรอย่างนี้
เออ ครับ ก็สงสัยอยู่ตั้งนานครับนี่
สงสัยอยู่ตั้งนาน
ไขข้อสงสัยแล้วครับ
หายหายแล้วนะ
จบครับหายแล้วครับ
หายข้อสงสัย
โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือบัน
ถ้าหายข้อสงสัยเราก็จะมีโชค
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
อืม
อ่ะตัวเลขที่เราได้ก็คือหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง
สาธุสาธุ หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งแปด
หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งแปดเจ็ด
อืมครับผมโอเคครับ
ประมาณนี้ เนาะเป็นตัวแปลง
วัน ครับ
อันอันทางนู้นก็แม่แม่โสมาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับใครอยาก
อืมมีเหมือนกันครับ
จะขอโชคจากแม่โสมาก็สามารถที่จะขอโชค
แม่โสมาก็มาจากหมุนกันครับแม่โสมา
หมุนหมุนได้นะหมุนได้
ครับอืม
สองตัวแม่โสมานี่
สองตัวแม่โสมา
ครับ
เอาสองตัวแม่โสมาใช่ไหมเนี่ย
โอ
สองสามตัวเนาะ
สองตัว
ครับผม
เลขเลขค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ
โอเคครับก็ ใครที่มา
เออแล้วแล้วแต่ดวงเนาะแล้วแต่
แล้วที่ด้วย
ใครที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์
ดวงนะแล้วแต่เอฟ ซีทุกท่านทุกคนนะครับที่ดูอยู่นะ
กดแชร์กดแชร์เท่ากับ
ชอบตัวไหนไปตัวนั้น นะถ้าไม่ชอบเอ๊ะเลขนี้มันไม่น่าจะมาก็ไม่เป็นไร
บุญนะครับผม ก็จากกัน
ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ
ก่อนจากกันกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ดูเพื่อความบันเทิงเก็บไว้ก่อนตัวเลขนะครับอ่ะเดี๋ยวมาขอแม่จากแม่โสมา ที่